เวลาพี่ป๊อปเจอโจทย์เลขยกกำลังนะครับพี่ป๊อปต้องตั้งสติก่อนว่าเอ้ยข้อนี้มันทำอะไรกันเราสังเกตแล้วว่าข้อนี้มันมีการคูณการหารกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือไปตามสมบัติเลขยกกำลังเลยแต่ช้าแต่เด็กๆพี่ป๊อปมองตัวนี้มองตัวเลขว่ะ บังเอิญว่า 7.5 คูณ2อ่ะมันได้15มันได้15แล้วก็หารด้วย 1.5 ถูกปะพี่ป๊อปก็แยกเก็บไว้ตัวเนี้ยมันเป็นกรุ๊ปเดียวกันคูณด้วย10กำลังดู3มาอีก5ก็3บวก5ถูกไหมครับ แล้วก็6อยู่ข้างล่างเป็นบวก6ยกขึ้นไปก็เป็นติดลบ6คำตอบของข้อนี้ตัวนี้ตัดกันปุ๊บปุ๊บได้10นะครับได้10ถ้าหนูอยากตอบแบบไม่ซีเรียสก็นี่10กำลัง1นะครับรวมกับอีกตัวนี้8ลบ6ได้2ตัวนี้ได้2 10กำลัง1แล้วก็คูณกับ10กำลัง2หนูก็ตอบ10ยกกำลัง3ได้เลยหรือบางคนเขาบอกเฮ้ยอยากตอบในรูปสัญญากรก็เป็น1คูณด้วย10ยกกำลัง3การตอบแบบสัญญากรเนี่ยมันก็จะตอบให้ตัวเนี้ยเป็นตัวเลขที่ตั้งแต่1ขึ้นไปแต่น้อยกว่า10ตัวเลขตัวเนี้ยจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ1แต่น้อยกว่า10แล้วข้างหลังเป็นเลข10ยกกำลัง something